คุณจัดการได้ดีจนเขาตกใจค่ะศัตรูที่มองไม่เห็นศัตรูที่ไม่ยอมเปิดเผยตัวตนค่ะ เหล่าคนที่ลอบกัดทั้งหลายนะคะ ต้องรู้สึกหวาดกลัวค่ะเพราะตอนนี้นะคะเหมือนคุณจะรู้ตัวแล้วว่าเป็นใคร ใครกันแอบอยู่เบื้องหลัง ใครกันแอบพูดถึงคุณลับหลัง หน้าซื่อใจคดทั้งหมดทั้งมวลค่ะ วันนี้ค่ะไพ่ที่นำคุณเข้ามานะคะ เป็นไพ่ The Empress ค่ะ เป็นไพ่ของผู้ที่ตื่นขึ้นด้วยพลังงานความรักความเมตตา อะไรที่เป็นปฏิปักษ์กับคุณ คุณจะรับรู้มาได้เป็นอย่างดีนะคะ แต่ถามว่าคุณจะจัดการยังไง เดี๋ยวไพ่ของเราจะเล่าเรื่องนี้นะคะ แน่นอนว่าแรนดอมของเราไม่ได้มีแค่ The Empress ออกมา ยังมีราชินีถือเหรียญกับห้าดาบค่ะ สยบทุกศึกจริงๆ อะไรที่ใช่มันจะเป็นของคุณ อะไรที่มันไม่ใช่ มันจะรีบวิ่งหายออกไปจากชีวิตคุณค่ะ เดี๋ยวเราไปดูสำรับนี้กันก่อนนะคะ ไพ่ของเราคือสวยมาก สวยแบบออร่า ออร่าพุ่งมากนะคะ ตื่นรู้ ตื่นจิต ตื่นใจจริงๆ การจัดการของคุณจะทำให้ศัตรูที่มองไม่เห็นเขาตกใจแค่ไหน จะต้องรู้สึกหวาดกลัวแค่ไหน เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ใบแรกออกมานะคะไพ่จัสติสค่ะ แน่นอนว่าคุณรู้ตัวแล้วว่าเขาทั้งหลาย ใจจริงๆนะคิดอะไรกับคุณอยู่ ไม่ว่าพวกเขาจะเข้าหาคุณรูปแบบไหนนะคะ แต่ไพ่จัสติสออกมาความจริงคือสิ่งไม่ตายค่ะ คุณดูออกคุณรู้ทันนะคะ โดยเฉพาะคนที่ พยายามจะเข้าหาคุณแบบเม็ดแบบเป็นเพื่อน ให้กำลังใจคุณแต่พอลับหลังคุณไปค่ะ มันไม่ใช่กำลังใจนะคะ มันเป็นเหมือนมีดสองด้าม เป็นมีดที่คอยจะแทงข้างหลัง ใบที่สองค่ะ ไปดูกันนะคะ ใบที่สองเดท อุ๊ย คือเราคิดว่าคุณจะไม่ทำอะไร ทำไมไพ่เราออกมาแบบ จัสติสแล้วก็ไพ่เดทนะคะ แน่นอนว่าคุณจัดการได้ดี แล้ววิธีการจัดการของคุณนะคะ จะทำให้พวกเขาตกใจและชวนขนลุกมาก มันเป็นความรู้สึกของคนที่ จะต้องกลัว จะต้องไม่กล้าทำอีกนะคะ ศัตรูที่มองไม่เห็น ศัตรูที่แอบซ่อนอยู่ข้างหลังคุณค่ะ จะต้องรู้สึกหวาดกลัว เพราะว่าเขามาเล่นกับพญายมราชแล้วค่ะ เดเดสคือไพ่แห่งความตายนะคะ คือไพ่ของผู้ที่จะได้รับบทเรียนแบบแสนสาหัส ไม่ว่าเขาจะมาในรูปแบบไหน ไม่ว่าเขาจะเก่งแค่ไหนในเรื่องการใส่หน้ากากเข้าหาคุณ แต่เขาจะหนีไม่พ้นความจริง ความจริงคือสิ่งไม่ตาย พวกเขาจะต้องเจอบทลงโทษที่แสนสาหัสค่ะ ไปดูกันนะคะ เจ็ดดาบ อุ๊ย เจ็ดเหรียญค่ะ ไม่ใช่เจ็ดดาบนะคะ การรอคอยค่ะ อืม คุณเป็นคนที่ใจเย็นนะคะ คุณไม่ใช่คนที่จะยุขึ้นง่ายๆ คำว่าใจเย็นคืออะไรเอ่ย เจ็ดเหรียญสัญลักษณ์ของคนที่คิดหน้าคิดหลังก่อน ไม่ด่วนตัดสินใจนะคะ ไม่ว่าคนที่เข้ามาหาคุณน่ะ จะเป็นคนที่สนิท จะเป็นคนที่ใครหลายๆคนต่างเชื่อว่าเขาเนี่ยเป็นคนดีจริง เป็นผู้รู้ เป็นผู้ใหญ่ เป็นคนใจดี แต่สำหรับคุณค่ะ จะเป็นใครมาจากไหนไม่สำคัญ คุณเชื่อในเวลา คุณเชื่อในสตินะคะ คุณเป็นคนที่มีสติค่ะ คุณปล่อยให้เวลาเป็นผู้ตัดสิน คุณจะไม่ทำอะไรตามที่เขาแนะนำเด็ดขาดนะคะ ประสบการณ์มันสอนคุณไว้เยอะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคนสนิท คนที่ไว้ใจ สุดท้ายค่ะ ระดับสติปัญญาสำคัญ ระดับคุณธรรมก็เช่นกัน ถ้าดีเก่งปังแต่ไร้คุณธรรมก็ไม่มีประโยชน์นะคะ แต่ถ้าเมื่อวานดีวันนี้ล้มเหลวก็ไม่มีประโยชน์เช่นเดียวกัน ฉะนั้นเจ็ดเหรียญนะคะ เจ็ดเหรียญตาม The Death มาก็คือ เป็นคนที่ตัดสินณปัจจุบัน จะไม่เอาโปรไฟล์หรือว่าไม่เอาความดีความชอบของคนเหล่านั้นนะคะ มาตัดสินไม่ว่าพวกเขาจะถูกโฆษณาไว้อย่างไรก็ตาม คุณจะเอาวันนี้เอาเป็นเรื่องๆไปนะคะ สติดีมาก สติครบจริงๆ ผู้ที่มีสัญลักษณ์เจ็ดเหรียญนะคะ ใบต่อไปค่ะ หกไม้ อุ๊ยไม่ใช่หกไม้ค่ะ เป็นไพ่หกเหรียญนะคะ จากเจ็ดเหรียญเป็นหกเหรียญค่ะ ด้วยความที่คุณเป็นคนที่มีสติดีนี่แหละค่ะ จากคนที่เหมือนจะตัดสินใจอะไรไม่ได้ที่จริงไม่ใช่นะคะ คุณได้ตัดสินใจเอาไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ ไพ่จัสติกใบแรก คือคนที่ชัดเจนมาก คือคนที่ฉลาด เป็นคนคมในฝักค่ะ ของจริงจริงๆนะคะ คนอื่นมองเข้ามาเนี่ย คิดว่าคุณลังเล คุณแก้ไขสิ่งนี้ไม่ได้แน่นอน จริงๆแล้วคุณเห็นลายตั้งแต่แรกแล้วค่ะ คุณรู้เนื้อในเนื้อแท้ของบุคคลเหล่านั้น ถึงแม้ว่าตอนนี้เขาอาจจะไม่รู้ตัวนะคะว่า คุณรู้แล้วว่าเขาเนี่ยเป็นคนยังไง คุณรู้ดีว่าเนื้อในเขาเนี่ยคิดยังไงกับคุณ คุณแทบจะได้ยินเสียงความคิดเขาด้วยซ้ำไป คุณจัดการได้ดีค่ะ ผลสุดท้ายนะคะ เขาจะตกใจมาก เขาจะรู้สึกหวาดกลัว กับคนที่นิ่ง กับคนที่ดูเย็นอย่างคุณนะคะ คุณเย็นนะคะ เป็นคนที่สงบ เป็นคนที่เยือกเย็น แต่จริงๆแล้วการจัดการของคุณเด็ดขาดมาก จะไม่ปล่อยให้อารมณ์มาตัดสินตัวเอง คุณจะเป็นคนที่อยู่เหนือการเวลาอยู่เหนืออารมณ์ คุณควบคุมตัวเองได้นะคะ คุณจะไม่ทำอะไรแบบร้อน แบบเฮ้ยระเบิดไปเลยไม่ อดีตคุณเคยเป็น แล้วมันไม่ได้ส่งผลดีต่อตัวคุณเลย มันทำให้ใครต่อใครนะคะ มองว่าคุณน่ะ เป็นพฤติกรรมที่ประหลาด เป็นคนที่เสียรู้เสียท่า คืออดีตเป็นเช่นนั้นนะคะ จากวันนั้นจนถึงวันนี้ค่ะ คุณก็จะไม่เป็นเช่นนั้นอีก คุณจะไม่เสียท่าเสียทางให้กับผู้ใด มีแต่ได้ท่ามาค่ะ คุณจะไม่เสียท่าให้ใครนะคะ แรนดอมนี้ค่ะ ใบต่อไปค่ะ ราชาถือเหรียญค่ะ เหรียญคือสัญลักษณ์ของผู้ที่มีสติมาก ผู้ที่ถูกดึงดูดเข้ามานะคะ เราต้องยอมรับอย่างหนึ่งเกี่ยวกับตัวคุณก็คือ เป็นคนที่อ่านเกมยากมากนะคะ แล้วไม่มีใครจะคาดเดาความรู้สึกคุณได้ บางทีคุณดูเหมือนคนจะไม่ค่อยคิดอะไร เป็นคนเฉยๆยังไงก็ได้แต่จริงๆอ่ะ คุณตัดสินใจไว้แล้วว่าคุณจะทำยังไง แค่คุณไม่ได้เปิดเผยแผนการของคุณให้ใครฟัง คุณเป็นคนเก็บความลับเก่งมากนะคะ จนคนอื่นมองว่าคุณไม่มีแผนใดจริงๆแผนคุณซับซ้อนมากนะคะ ถึงคุณจะไม่รู้ตัว แต่ระบบการทำงานของระบบประสาทคุณค่ะ มันดีมากๆ ดีระดับอัจฉริยะเลยนะคะ ราชาถือเหรียญตามมาด้วยสองถ้วยค่ะ และคุณก็รู้ด้วยว่าใครที่หวังดีกับคุณจริง ใครคือคนที่จะไม่ทอดทิ้งคุณจริงๆ ใครคือคนที่ฉลาดจริง มีคุณธรรมจริงๆ เก่งจริง แล้วก็เป็นของจริง เป็นเพชรจริง คุณแยกออกค่ะ มันก็ไม่ได้แปลว่าคุณตัดสินใครว่าดีแล้วคุณจะเชื่อเลยไม่นะคะ คุณต้องอาศัยเวลาอยู่ดี ถ้าเกิดว่าคุณให้ใจใครไปแล้วค่ะ คุณจะไว้ใจเป็นอย่างมาก จะไม่เชื่อจะไม่หูเบานะคะ จะหนักแน่นมากๆค่ะ ใบต่อไปไพ่ไพ่เดอะสตาร์ออกมานะคะ อุ้ยมันน้อยมากเลยที่คุณจะไว้ใจใคร เพอเผลอๆนะคะ คนนี้อาจจะเป็นคนเดียวด้วยซ้ำที่คุณไว้ใจ คนคนนี้เหมือนรางวัลจากฟ้า เหมือนของขวัญจากสวรรค์ ลักษณะของเขาก็คือคุณรู้สึกถูกชะตาเขาตั้งแต่แรกเจอ คุณเห็นความบริสุทธิ์ใจในตัวเขา เขาอาจจะเป็นคนที่พูดตรงๆนะคะ พูดตรงแต่มีมารยาทนะคะ ไม่ใช่ว่าพูดตรงแบบก้าวร้าวไม่ใช่ค่ะ พูดตรงรู้สึกอย่างไรเขาก็จะแนะนำคุณไปตามตรง เขาจะไม่อ้อมค้อมไม่หลอกใช้ ไม่ทำให้คุณรู้สึกว่าต้องระแวงหลังไม่ใช่นะคะ คนนี้จะทำให้คุณรู้สึกเย็น ทำให้คุณรู้สึกฉลาดขึ้น ถึงแม้ว่าเนื้อแท้คุณจะฉลาดอยู่แล้วนะคะ พอคุณได้มารู้จักคนนี้ คุณยิ่งรู้สึกสมดุลมากขึ้น อืม เหมือนคนที่ธาตุสมดุลมาเจอกันเลยนะคะ ใบต่อไปค่ะไนท์ค่ะ ไพ่ไนท์ขึ้นมาไนท์ถือถ้วยนะคะ ทำให้คุณรู้สึกว่าแค่มีหนึ่งคนมันดีกว่ามีร้อยคน มีกัลยาณมิตรที่ดีหรือมีคนที่ไว้ใจได้เพียงหนึ่งคนเนี่ย มันดีกว่าร้อยคนพันคนที่คุณเคยเจอมา รู้สึกสบายใจ รู้สึกอบอุ่นใจ คนที่เป็นบ้าน คนที่เป็น safe zone ถึงแม้ว่าก่อนหน้านั้นจะไม่เคยรู้จักกันมาก่อนนะคะ มันก็คุ้มค่าที่ได้เจอ ไม่เสียใจที่ได้รอ คุณอาจจะเคยรอคอยมาก่อนหน้านี้นะคะ คุณเป็นคนที่ไว้ใจคนยากมากนะคะ และไม่มีผู้ใดทำให้คุณไว้ใจได้ ถึงแม้ว่าคุณจะดูเป็นคนที่ไว้ใจทุกคนแต่จริงๆไม่ใช่นะคะ ในใจของคุณน่ะ ไม่ใช่ ไม่ใช่คนที่จะไว้ใจใครได้ง่ายๆนะคะ ใบสุดท้ายคุณได้อะไรเอ่ย ใบสุดท้ายคุณได้ราชาถือดาบค่ะ ราชาถือดาบแต่มีผีเสื้อนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณเคยเป็นคนนิ่ง เป็นคนที่ อืมไม่ค่อยจะไว้ใจใครง่ายๆผีเสื้อมันเกิดขึ้นในหัวใจของคุณค่ะคนคนนี้จะทำให้คุณรู้สึกตกหลุมรักตกหลุมรักแบบไร้เงื่อนไขแบบบริสุทธิ์ใจรู้สึกไว้ใจเชื่อใจเหมือนคนที่เป็นจิตวิญญาณของคุณเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณเลยนะคะทำให้คุณรู้สึกเบาสบายรู้สึกไม่ต้องป้องกันอะไรเยอะนะคะลดเกราะลดกำแพงลงได้คนที่เป็น The Star ของคุณด้วยนะคะ Knight ถือถ้วยมาพร้อมกับ Knight ถือดาบชัดเจนทั้งความรู้สึกความคิด ความคิดกับความรู้สึกมันสมดุลในอดีตนะคะหลายๆคนที่เข้ามาในชีวิตคุณทำให้คุณรู้สึกว่าคุณชอบนะคุณชอบแต่ในหัวคุณนะคะมันรู้สึกต้องสร้างกำแพงต้องทำเกราะต้องทำ safe zone ให้กับตัวเองก่อนอืมแล้วบางคนนะคะเข้ามาอาจจะไม่ถูกใจมากเป็นคนที่ฉลาดความคิดตรงกันแต่หัวใจคุณค่ะไม่ได้ชอบเขาอดีตมันเกิดความรู้สึกแบบนี้นะคะสลับไปสลับมายังไม่มีผู้ใดที่ทำให้สมองกับหัวใจคุณนะตรงกันตอนนี้นะคะเธอคนนี้ค่ะเธอคนที่จะเป็นไพ่ The Star ให้กับคุณค่ะจะเป็นผู้ที่เชื่อมสองอย่างนี้เข้าด้วยกันนะคะก็คือสมองกับหัวใจมันจะคุยภาษาเดียวกันมันจะไม่คัดค้านกันมันจะไม่เป็นสองทีมค่ะมันจะลงคะแนนให้เธอคนนี้หรือเขาผู้นี้นะคะผ่านด่านมาได้ทะลุเข้าโลกส่วนตัวคุณได้ทะลุเข้าเนื้อในของสีห้องหัวใจคุณได้ไม่ว่าเธอหรือเขาผู้นี้นะคะจะมาในนามเพื่อนมาในนามคนรู้จักมาในนามคนรักหรือแม้แต่มาในนามสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เขาก็จะเป็นของขวัญจริงๆเพราะว่าไพ่ข้างบนของเรานะคะออกมาดีมากตั้งแต่ราชาถือเหรียญมาปิดจบแบบไนท์ถือดาบชีวิตจิตใจจิตวิญญาณมันลงล็อกมันสมดุลค่ะก่อนหน้านี้นะคะคุณจำเป็นต้องตัดจบใครบางคนจริงๆไพ่เดอะเดทค่ะผู้ที่น่าใส่ใจเสือนะคะคุณได้ตัดขาดคุณได้จบคุณไม่ต้องการอยากจะต่อกรกับเขาอีกต่อไปค่ะคุณให้เวลาเขามามากพอแล้วแต่เราจะไปส่องให้คุณนะคะว่าเขาคนนั้นผู้ที่เป็นศัตรูที่มองไม่เห็นของคุณค่ะเขาคิดกับคุณอย่างไร หลังจากที่คุณนะคะได้ปิดจบปิดเกมเข้าไปค่ะไพ่สำรับนี้นะคะจะอ่านให้คุณค่ะเห็นไหมคะสัญลักษณ์ของคนที่ชนะแล้วศึกนี้สงครามนี้ค่ะสงครามประสาทสงครามทางใจคุณไม่ขอไปต่อนะคะคุณขอไปแตะขอบฟ้าค่ะขอไปเจอ The Star ของคุณนะคะเดี๋ยวเราเก็บไพ่ตรงนี้กันก่อนนะคะหนึ่งใบที่ออกมาเอง The Wheel of Fortune ค่ะเป็นไพ่แห่งกาลเวลาการหมุนวนการหมุนผ่านเปลี่ยนผ่านไปเปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดีนะคะเปลี่ยนอะไรเอ่ยหนึ่งไม้ค่ะคนที่คุณตัดจบไปถามว่าเขาคิดยังไงกับคุณตอนนี้เขาคิดว่าคุณต้องกลับมาหาเขาแน่นอนเขาคิดว่าคุณยังตัดเขาไม่ขาดถ้าเกิดว่าเขาง้อคุณหรือว่าเขามาทำดีกับคุณคุณต้องใจอ่อนให้เขากลับเข้ามาในดินแดนของคุณได้อย่างแน่นอนเขาเชื่อเช่นนั้นนะคะและเขาก็มั่นใจว่าเขายังมี ความสำคัญกับชีวิตคุณ เขาไม่เชื่อว่าคุณจะไปมีคนใหม่ ถ้าเป็นคนรักนะคะ หรือถ้าเป็นเพื่อนเก่าหรือว่าเป็นญาติเป็นคนรู้จักเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เก่าก็ได้นะคะ เขาก็มั่นใจว่าชีวิตเขายังผูกอยู่กับคุณ ยังอยู่ในกาลเวลาของคุณ เขายังมีโอกาส อืม เขาคิดเช่นนั้นนะคะ แล้วคุณล่ะคะจะให้โอกาสคนคนนี้หรือเปล่าเอ่ย โอ้โห ราชาถือดาบออกมาขอขยายหนึ่งใบนะคะ คุณได้ตัดสินแล้วว่าไม่เอาค่ะ คุณเป็นคนที่จบแล้วจบเลยนะคะ เวลาที่คุณให้โอกาสใคร คุณอดทนมากนะคะ อดทนเต็มที่จริงๆ ถ้าไม่หนักจริงๆ คุณไม่ออก คุณไม่ถอย คุณไม่ล้า คุณไม่ใช่คนหูเบาค่ะ คุณเป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวคนที่คุณไว้ใจ เชื่อมั่นในบุคคลที่คุณเลือก แต่ถ้าเขาทำให้คุณเจ็บจริงๆ คุณตัดจบจริงๆ ไม่ว่าพวกเขาจะมองคุณยังไง จะรู้สึกกับคุณอย่างไรก็ตาม คุณไม่สนใจค่ะ ถ้าคุณตัดแล้วคือตัดเลย เพราะว่าเวลาที่ผ่านมาคุณให้โอกาสเต็มที่ละ คุณทำเต็มที่แล้ว ถ้าเขาไม่เห็นค่า ไม่เห็นเงาคุณในวันที่คุณอยู่นะคะ ถ้าเกิดว่าตัดแล้วก็ไม่ต้องหวนกลับมา ไม่จำเป็นต้องมาเห็นความดีกันย้อนหลังนั่นคือคุณนะคะ คุณก็เลยทำให้เขาค่ะ รู้สึกว่า อืม เอาคุณออกจากหัวไม่ได้ แล้วก็คิดไปเองด้วยนะคะ ว่าคุณต้องยังคิดถึงเขาแน่เลย ปิดหูปิดตา ไม่เชื่อความเป็นจริง บางทีนะคะ คนคนนี้เขาก็อาจจะดูดวงเรื่องคุณด้วย เป็นคนที่เชื่อเรื่องจิตวิญญาณด้วยนะคะ เพราะว่ามันมีไพ่ไนท์ขึ้นมานะคะ จะเป็นคุณหรือเป็นเขาก็ได้สลับพลังงานกันนะคะ มีหนึ่งคนในความสัมพันธ์นี้ที่ไม่ยอมจบไม่ยอมเลิก ต่อให้อีกคนนึงจะแสดงออกชัดเจนว่าไม่เอาแล้วบล็อกไปแล้ว ก็ยังคิดว่าเขาน่ะไม่ลืมเรา ก็ยังคิดว่าเขายังอยู่กับเรา ไม่นะคะ ถ้าเกิดว่าคุณบล็อกใครไปแล้วคือคุณไม่เอา ถ้าเกิดว่ามีใครบล็อกคุณก็เช่นเดียวกัน ไม่เอาไม่อยากเห็น อืม แล้วก็ไม่อยากจะเก็บไว้ในโลกของตัวเองไม่นะคะ ไม่จำเป็นต้องไปคิดเองว่าเขายังรักเรายังลืมเราไม่ได้ถึงเขาจะบล็อกเรา เขาบล็อกเราคือเขารำคาญเราค่ะ สลับพลังงานกลับนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณทำแบบนั้นกับใคร อีกคนนึงเขาไม่รู้ตัวนะคะว่าคุณไม่ชอบเขาจริงๆ เขาอาจจะคิดว่าคุณงอนเขา คุณยังเรียกร้องความสนใจจากเขา เขาจะคิดเช่นนั้น ทั้งๆที่ความเป็นจริงนะคะ เวลามันเปลี่ยนไปแล้ว คุณเป็นคนใหม่ไปแล้วค่ะ ราชาถือดาบกับ The Wheel of Fortune ค่ะ เวลามันหมุนไปข้างหน้า มันไม่ได้เดินถอยหลัง คุณไม่ได้เกิดมาเพื่อรอใคร คุณเกิดมาเพื่อเดินไปข้างหน้า นี่คือคุณนะคะ คุณเป็นคนที่ชัดเจน คุณเป็นคนที่มีความฉลาด คุณใช้สมองในการตัดสินใจในการใช้ชีวิต คุณไม่วนลูปนี่คือคุณพลังงานของคุณในตอนนี้นะคะ ส่วนใครที่เขาคิดว่าคุณนะยังไม่จบยังไม่ลืมเขา ก็ปล่อยเขาคิดไปค่ะ มันเป็นกรรมของเขานะคะ เพราะว่าเวลานี้เป็นเวลาแห่งการเติบโตของคุณ เป็นเวลาที่คุณจะไปเจอกับ The Star ของคุณนะคะ มีคนที่รอคุณอยู่อีกหนึ่งฝั่ง เป็นผู้ที่เติบโตทางจิตวิญญาณ เป็นเนื้อคู่เป็นเนื้อแท้จริงๆของคุณนะคะ ถ้าเกิดว่าเรื่องนี้นะคะ มันเกี่ยวกับความรัก รักของคุณมีอยู่จริงค่ะ แล้วก็เป็นรักแท้ด้วย ความรักที่ เย็นใจสบายตา มีอยู่จริงนะคะ เห็นไหมคะ เขานั่งรอคุณอยู่อีกฝั่งหนึ่งเลยนะคะ ส่วนคุณค่ะ เป็นยังไงเอ่ย คุณผู้ตื่นรู้แล้วนะคะ คุณจะวิ่งทะลุเวลาไปหาเธอค่ะ มายกขาไปเลยนะคะ ไม่รอแล้วคนเก่า ไม่เอาแล้วคนเดิมๆซ้ำๆมันน่าเบื่อ มันไม่รู้จะกลับไปทำไมนะคะ พลังงานของคุณไปข้างหน้ามากนะคะ สองถ้วยค่ะ สองถ้วยก่อนหน้านั้นก็มาการันตีให้คุณเห็นไหมคะ คือคู่บุญ คู่บารมี คือคนที่ใจตรงกัน คือคนที่ไม่จำเป็นต้องมาปวดกระบาลเรื่องของกันและกัน นี่คือคนที่รอคุณนะคะ ถ้าเรื่องนี้เกี่ยวกับการงานการเงินนะคะ การงานใหม่ความหวังใหม่ หน้าที่แห่งใหม่ คือที่ของคุณนะคะ ที่ที่มันสิ้นหวัง ที่ที่มันไม่ต้องการคุณ คุณไม่จำเป็นต้องอยู่อีกต่อไปค่ะ อย่าให้สิ่งใดมาผูกมัดคุณนะคะ ถ้าเกิดว่ามันสิ้นซากแล้วจริงๆ หนึ่งเหรียญมาพร้อมกับอะไรเอ่ย มาพร้อมกับแปดไม้นะคะ การเปลี่ยนแปลงและการตัดสินใจของคุณเนี่ยแหละค่ะ จะนำพาคุณไปสู่สิ่งที่ดีกว่า อันนี้คุณต้องดูความเป็นจริงด้วยนะคะ ถ้างานเก่าคุณดีอยู่แล้ว ถ้าคุณเปลี่ยนไปงานที่ไม่โอเคนี่อีกเรื่องหนึ่งนะคะ เพราะว่ามันเป็นแรนดอมพลังงานรวมนะคะ ห้ามนำไปตัดสินใจใดๆเด็ดขาดค่ะ ก่อนจากกันค่ะ เราจะไปดูไพ่นางฟ้าสำหรับนี้ของเราค่ะ อยากจะบอกอะไรกับคุณเอ่ย เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ใบแรกไพ่นางฟ้าของเรา Emperor ค่ะ โลกของคุณอยู่ในมือของคุณ แล้วก็ตอนนี้นะคะ คุณเป็นคนที่จัดการชีวิตตัวเองได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์ จะไม่ขอขึ้นตรงกับผู้ใด จะไม่ขอพึ่งใบบุญใครนะคะ คุณจัดการได้ คนที่เคยดูถูกคุณเอาไว้ คนที่เคยมองคุณผิดค่ะ ตอนนี้เขาต้องรู้สึกตกใจ เมื่อเขารู้ข่าวของคุณนะคะ อีกไม่นานหรือปัจจุบันนี้ใครได้หลายคนค่ะคุณไปอยู่ในจุดที่คุณพอใจแล้ว คุณอยู่ในจุดที่คุณมีความสุขแล้ว คุณไม่หลงเหลือเยื่อใยอะไรให้กับเรื่องราวครั้งเก่า แต่ถามว่าคุณโกรธคุณเคืองไหมไม่นะคะ คุณปกติดีค่ะ คุณมีความสุขดีนะคะ คุณไม่ได้ร้อนรนทุรนทุราย คุณอยู่ในพื้นที่ของคุณนั่นแหละค่ะ มีความสุขไม่สงสัยเรื่องของผู้ใด ต่อให้คนอื่นจะมาสงสัยเรื่องของคุณนะคะ แต่คุณไม่ขอสนใจผู้ใดทั้งนั้น พลังงานของคุณคือนิ่งสงบมากนะคะใบต่อไปอะไรเอ่ยห้าเหรียญ และตอนนี้ค่ะสิ่งที่คุณสนใจก็คือ การหาเงินหางานดีกว่า หาความสุขดีกว่า หาอะไรมาเติมเต็มตัวเอง แล้วก็แจกจ่ายหรือช่วยเหลือคนอื่น คนที่คุณรู้สึกว่าเขาลำบากจริงๆ คนที่เขาต้องการความช่วยเหลือจริงๆ คนที่เขาเข้าหาคุณ สิ่งนั้นไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นทรัพย์สินเงินทองเพียงเท่านั้นนะคะ เป็นความรู้ความสามารถคุณก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเอง ความรู้ความสามารถของคุณนะคะ สร้างเงินสร้างงานได้ คนอื่นที่เขากำลังเดินเส้นทางเนี้ย เขาก็อยากได้ความรู้อยากได้เคล็ดลับต่างๆนะคะ จากคุณ คุณก็ใจดีนะคะ กล้ามาขอคุณก็กล้าบอก กล้าเอ่ยคำขอคุณก็กล้าช่วยนะคะ นี่คือคุณค่ะ สี่เหรียญ สิ่งที่อยู่ในตัวตนของคุณนะคะ หาตัวเองเจอแล้ว ค้นพบแล้วว่า จริงๆแล้วคุณน่ะต้องการอะไรกันแน่ เห็นไหมคะ มันเป็นเหมือนกระจกค่ะ กระจกสะท้อน คุณอาจจะเป็นแค่เด็กคนหนึ่ง ที่คุณมองว่าตัวเองนี่ธรรมดา ไม่มีอะไรที่เป็นจุดเด่นในอดีตนะคะ แต่วันนี้ไม่ เห็นไหมคะ จากเด็กคนหนึ่งธรรมดากลายเป็นเจ้าหญิงไปได้ คุณเปลี่ยนได้ค่ะ คุณลิขิตชีวิตของคุณได้ เราไม่ได้บอกว่าตอนนี้คุณอายุยังน้อยนะคะ อายุเท่าไหร่ไม่สำคัญค่ะ แต่คุณจะเปลี่ยนฟังก์ชัน เปลี่ยนตัวเองไปเป็นอีกคนหนึ่งเลย และการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้นะคะ มันจะมอบประสบการณ์ที่พิเศษให้กับตัวคุณและคนรอบข้างคุณนะคะ ประสบการณ์นั้นคืออะไรเอ่ย อุ๊ย หมายเลขห้านะคะ ประสบการณ์นี้ มันไม่ใช่แค่ประสบการณ์ทางโลก ทางการเงินการงานเพียงเท่านั้นนะคะ ไพ่ Emperor มาปิดจบกับไพ่หมายเลขห้านะคะ ความรู้เก่าองค์ความรู้เดิมมาอีกแล้วค่ะ เนื้อนาบุญแห่งบรรพบุรุษค่ะ หมายเลขที่สี่กับห้ามาเจอกัน พระพุธกับพระพฤหัสนะคะ พลังแห่งการเกื้อกูล สีม่วงกับสีเขียวนะคะ สัญลักษณ์แห่งการเติบโต เส้นทางที่ไม่ธรรมดาจริงๆนะคะ หมายเลขห้าคือผู้ที่รู้เยอะแต่ไม่พูด จัดการได้แบบไม่ต้องบอกใคร มีแผนการชีวิต แต่ไม่โฆษณาให้ผู้ใดได้รู้ คุณไปถึงฝั่ง คุณก็ยังไม่ได้บอกใครด้วยซ้ำว่าคุณประสบความสำเร็จ คุณไม่ใช่คนที่ชอบโอ้อวดนะคะ เผลอๆคุณเป็นคนโลกส่วนตัวสูงด้วยซ้ำ คุณมีอำนาจในตัวค่ะ Emperor นะคะ Emperor คือผู้ที่รู้ว่าตัวเองนะคะ พิเศษยังไง มีหัวใจด้วยนะคะสำหรับนี้ หัวใจและโลก โลกทั้งใบ คุณควบคุมตัวเองได้ คุณชนะใจตัวเองได้ คุณก็ชนะใจคนอื่นได้เช่นเดียวกันค่ะ ฉะนั้นนะคะ ไม่ว่าในอดีตผู้ใดจะเป็นศัตรูที่มองไม่เห็น ผู้ใดจะเป็นศัตรูลับๆในชีวิตคุณ ตอนนี้เขาต้องหวาดกลัวและตกใจแล้วค่ะ กับสิ่งที่คุณเป็น กับพลังงานที่เปลี่ยนแปลงไป เพราะสุดท้ายแล้วนะคะ ไม่ว่าเขาจะเคยทำอะไรกับคุณ เขาจะได้กลับมาขอร้อง มาพึ่งพามาให้คุณช่วยในบางเรื่องนะคะ ซึ่งเขาเองไม่คิดว่าคุณจะได้ช่วยเหลือเขา อืม แต่เขาต้องได้ให้คุณช่วยจริงๆ โลกมันกลมนะคะ เวลาที่เขาไม่คิดว่าคนที่เขาเคยประเมินค่าผิด วันนี้จะได้ช่วยเหลือเขา วันนี้เขาจะได้มาขอให้คุณช่วย นี่คือเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ถามว่าคุณจะช่วยเขาหรือไม่ จากหน้าไพ่ของเราการันตีว่าคุณช่วยแน่นอนค่ะ เพราะว่าเป็นหมายเลขห้า คือคนที่มีธรรมะ คือคนที่มีความดีในจิตใจ ถ้ามันไม่เหนือบากกว่าแรงจริงๆคุณช่วยนะคะ เหมือนไพ่ใบนี้ค่ะ เวลาที่เห็นใครลำบากมาคุณช่วยแน่นอนค่ะ ไม่ได้เกี่ยวว่าคุณจะให้เขายืมเงินยืมทรัพย์สินไม่นะคะ เป็นเรื่องที่คุณช่วยได้ โดยที่ไม่เบียดเบียนตัวเอง โดยที่ไม่ทำให้ตัวเองเดือดร้อน คุณช่วยแน่นอนค่ะ เพราะอะไรเอ่ย เพราะคุณมีเกราะป้องกันตัวเองดีมากนะคะ คุณเคยผ่านอะไรมา คุณจำ คุณจดมันไว้เป็นอย่างดี คุณไม่ให้มันเกิดซ้ำแน่นอนค่ะ เส้นทางที่คุณเติบโต มันไม่ได้ง่ายและคุณจะไม่ถอยหลังแน่นอน ช่วยได้ตามกำลังอะไรที่ทำให้คุณลำบากใจคุณไม่ช่วยแน่นอนนะคะ เพราะว่าตอนนี้ค่ะ แค่ความรู้สึกตัวเอง เอาตัวเองเป็นที่ตั้งค่ะ เป็น safe zone เป็นโลกที่ปลอดภัยให้กับตัวเอง จะไม่ยอมให้ผู้ใดค่ะ มาเป็นกบฏในหัวใจคุณ มาเป็นมารชีวิตคุณอีกต่อไปค่ะแรนดอมนี้นะคะทรงพลังที่สุดค่ะ ปิดจบให้คุณด้วยไพ่หมายเลขหกเลยนะคะ สวยงามมาก อืม แล้วก็อ่ะหมายเลขที่สิบหกให้คุณด้วยนะคะ แล้วก็ไพ่สองไม้นะคะ สองหกหกสอง ความรักที่สวยงามค่ะ คู่ที่เคยร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาก่อนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชาติก่อนหรือชาตินี้ค่ะ ไม่ได้หมายถึงแฟนเก่า แต่เป็นคนที่ร่วมเส้นทางบุญกันมาค่ะ ผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านวิบากกรรมมาด้วยกันนะคะ ผ่านนรกผ่านสวรรค์ผ่านสงครามทุกสนามมาด้วยกันค่ะ วันนี้นะคะจะถึงวันที่สุขสันต์นิรันดรสองไม้เห็นไหมคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นเพศสภาพเดียวกัน หรือว่าจะรักกันในรูปแบบใดก็แล้วแต่นะคะ ตอนนี้ค่ะมันไร้เงื่อนไขมันไร้ขีดจำกัด เป็นช่วงเวลาที่คุณสองคนค่ะ จะได้ลงเอยจบสิ้นทุกปัญหาชีวิตนะคะ แรนดอมนี้จบสวยค่ะ ขอให้ผู้ที่ถูกดึงดูดเข้ามานะคะ จัดการกับทุกสิ่งที่เป็นปัญหาในชีวิตคุณได้ ขอให้คุณพบเจอแต่สิ่งดีๆ คลิปหน้าเรามาเจอกันใหม่ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องแฟรี่แสงดาวด้วยนะคะ